อู๋ม่งต๊ะ ดาราคู่หูของโจวชิงฉือ วัย 68 ปี ถูกส่งเข้ารักษาที่โรงพยาบาลในอาการโรคมะเร็ง คืนเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา อู๋ม่งต๊ะซึ่งอยู่ฮ่องกงถูกส่งรักษาตัวที่แผนกมะเร็ง สื่อพยายามติดต่อเพื่อสอบถามอาการ แต่เขาไม่รับโทรศัพท์ มีรายงานว่าก่อนหน้านี้ อู๋ม่งต๊ะไปรักษาตัวอาการป่วยอยู่ที่มาเก๊า แต่เขากลับมาที่ฮ่องกงมากที่สุด อู๋ม่งต๊ะได้รับผลกระทบจากอาการป่วยนี้ น้ำหนักตัวของเขาลดลงไปมาก แล้วอู๋ม่งต๊ะที่ไม่อยากรบกวนคนอื่น เขาจึงไม่ได้พูดถึงอาการป่วยนี้ให้เพื่อนๆฟังเลย และเขาไม่ต้องการให้เพื่อนๆมากังวลเกี่ยวกับตัวเขา ในที่สุดเทียนฉีหวิน เพื่อนที่รู้จักและเคยร่วมงานกับอู๋ม่งต๊ะมาหลายปี ก็ยิ้มให้สัมภาษณ์สื่อฮ่องกงทางโทรศัพท์ เขาบอกว่าไม่ทราบอาการอีกฝ่ายในช่วง2 เดือนที่ผ่านมา มีรายงานว่าอาการป่วยของอู๋ม่งต๊ะเริ่มทรุดลงช่วงตรุษจีน เพราะเขาไม่ส่งข้อความอวยพรปีใหม่ให้คนรอบตัวเหมือนที่เคยทำมาตลอด และไม่ตอบข้อความที่เพื่อนๆส่งให้ด้วย ทุกคนเป็นกังวลมาก ตามที่เทียนชีเหวินเพื่อนคนหนึ่งซึ่งไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาลบอกว่า อู๋ม่งต๊ะน้ำหนักลดลงไปมาก และเขาต้องการพักผ่อน อาการของเขาไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่สื่อฮ่องกงรายงาน หวงอีซานซึ่งเคยร่วมงานกับอู๋ม่งต๊ะในภาพยนตร์เรื่องคนเล็กนักเรียนโต และผลงานอื่นๆ กล่าวเมื่อให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวจากสื่อฮ่องกงว่าครั้งสุดท้ายที่เขาเห็นอู๋ม่งต๊ะคือเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว เขารู้สึกไม่ดีเลยเมื่อทราบข่าวว่าอู๋ม่งต๊ะป่วยหนัก และหวังว่าอู๋ม่งต๊ะจะหายดีในเร็วๆนี้ หวงอีซานชี้ว่าอู๋ม่งต๊ะเคยไปเมืองหนินฉวนเพื่อถ่ายทำมาก่อน และบริเวณนั้นมีอุณหภูมิติดลบ 10-20 องศา และเขาก็ได้ยินมาว่าอู๋ม่งต๊ะเริ่มมีอาการป่วยเล็กๆน้อยๆจากอากาศหนาว เมื่อเขากลับไปฮ่องกงเขาต้องถูกกักตัวป้องกันโควิด-19 และจะถูกกักตัวอีกครั้งเมื่อเขากลับมาทำงานดังนั้น อู๋ม่งต๊ะจึงย้ายไปพักผ่อนที่มาเก๊า หวงจือเทาอธิษฐานให้อู๋ม่งต๊ะปลอดภัย หวังว่าอาจารย์จะปลอดภัย หนังเรื่องโปรดของผมในวัยเด็กคือผลงานที่คนรุ่นก่อนทิ้งไว้ หวังว่าจะเอาชนะอุปสรรคครั้งนี้ไปได้ พระเจ้าจะรักคนดี เมื่อคืนวันที่ 21 เถียนชีเหวินซึ่งไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาล รายงานอีกครั้งว่าเขาปลอดภัยแล้ว โดยบอกว่าการผ่าตัดของอู๋ม่งต๊ะเรียบร้อยดี เขาไม่ได้ถามอีกฝ่ายว่าเขามีเนื้องอกอะไร เพราะกลัวว่าจะส่งผลต่ออารมณ์ของผู้ป่วย ญาติของอู๋ม่งต๊ะก็คอยดูแลและเขาจะพยายาม จะพาเขาผ่านความยากลำบากนี้ไปด้วยกัน กล่าวกันว่าอาการป่วยของอู๋ม่งต๊ะได้ทรมานเขามาตลอดเวลา 7 ปีที่ผ่านมา อู๋ม่งต๊ะเคยรับการรักษาโรงพยาบาลด้วยโรคหัวใจล้มเหลว ในตอนนั้นสื่อถึงกับรายงานผิดพลาดว่าเขาตายแล้ว แต่เขาหนีประตูมรณะมาได้ ตั้งแต่นั้นมาเขาก็รับงานน้อยลง ใน 2 ปีที่ผ่านมานี้ เขามีส่วนร่วมเพียงไม่กี่ครั้งในการแสดงของภาพยนตร์ ข่าวการเข้าโรงพยาบาลของเขาเมื่อวันที่ 21 นี้น่าเป็นห่วงจริงๆ และเมื่อเย็นวานนี้ อู๋ม่งต๊ะก็ได้เสียชีวิตแล้วที่โรงพยาบาล จากอาการโรคมะเร็งตับด้วยวัย 68 ปี ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของเพื่อนๆนักแสดงในวงการและครอบครัว เถียนชีเหวินเพื่อนสนิทที่อยู่กับอู๋ม่งต๊ะจนวาระสุดท้าย และลูกชายเป็นผู้แจ้งข่าวเศร้านี้ ในที่สุดอาการป่วยของเขาก็มาถึงในวาระสุดท้ายด้วยวัยเพียง 68 ปี ในยุค 80-90 ก็คงจะจำกันได้ดีนะครับ เขาก็เป็นนักแสดงที่มีคุณภาพอีกคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ